สวัสดีครับ วิถีคนวิถีวัวมื้อนี้นะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งโรงเรือน อีแวป นะครับสำหรับ เพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานกับเห็ดนางรมนะครับที่ดวงจันทร์ฟาร์มเห็ดเมืองพลนะครับสิเป็นจั่งใดนะครับไปเบิ่งในคลิปกันเลยครับผม
อันนี้คือเป็นโรงบ่มใช่ไหมครับที่เรียกว่าโรงบ่มอ๋อ
ครับนี่ก็บ่ม
โอเคอันนี้เป็นโรง EVAP นะครับ
เปิดไปก็ได้ให้ดู
โอ้โห
เปิดไฟมา
บรรยากาศข้างใน อ๋อจะเป็นพ่นหมอก
เปิดแล้ว
เข้าไปได้นะคะ
เอาเลยครับ
เข้าได้ใช่ไหมครับขอเข้าหน่อยนะครับโอ้ย
เข้าได้
เย็นครับ <laughs> เย็นมากเย็นเย็น
อ๋อเราให้ความเย็นมัน
ใช่อ๋อนี่จะเป็นเห็ด
ครับ เห็ดเย็นครับ
เย็น
นางลมนางฟ้า
โอ้โหอันนี้คือเครื่องอะไรยังไงนะครับตัวนี้
นี่เรียกเครื่อง
ตู้อีแวป
ตู้อีแวปเนี่ยครับ
EVAP
จะมีพัดลมดูดความชื้นผ่าน ไหล cooling pack
มันได้ ส
อ๋อข้างอีกอยู่ฝั่งนู้น
แล้วก็อุลตราโซนิกก็ทำหมอก
อ๋อโอเคครับ
เพิ่มความเย็นกับความชื้น
โอ้บรรยากาศข้างใน
นี่ก้อนเก่าเลย
ก็เก่าไม่ได้เปิดหน้าทำนี้เหรอ
ติดหมอก
ด้านนี้ใหม่ อันนี้เปิดหน้าเพิ่งโคกไป
ไม่นี่นะ
อ๋อนี่ยังเปลี่ยน
อันไหนคะ นี่ยังไม่เปิดเพิ่งเอาเข้ามาแล้วลูกค้าโทรมาเอาก็จะได้ผล
นี่เก่าแล้วอีก
เก่าแล้วเหรอ
เก่าได้เกือบ4 เดือนแล้วอีก 4-5 เดือน
อ๋อนี่คือเห็ดนางฟ้าโอ้โหเย็น
นี่นางฟ้าต้องแบบนี้เราทำไม่ได้แถวบ้านเรา
เดี๋ยวมันร้อนโทรศัพท์เอาหมูร้อนมากเลยทำอะไรไม่ได้เลยเธอ
มัน
ต้องลงแบบนี้
ต้องลงทุนใหม่
ครับ คือ ห้องนี้คือทำยังไงบ้างนะครับคือเป็นพื้นปูน
ถ่ายได้ยัง
มันร้อนมากเธอจับดู
ธรรมดาข้างๆก็คือก่อ
แต่ก่อนเป็นโรงบ่มครับ
มันจะระเบิดเอาหมูปิดไว้ก่อน
ตอนนี้ผมก็
อ๋อ
ทำกับพ่อ กันแล้วกันรอบแล้วก็
เห็ดเย็นเหรอ
ตีฝ้า
ตีฝ้าอันนี้คือเป็น
อันนี้เป็นยังอันนี้เป็นยังไง
นี่ฟิวเจอร์
อันนี้
ฟิวเจอร์บอร์ด
บอร์ดครับ
ฟิวเจอร์บอร์ด
เห็ดที่เราส่งไปเขาจะไปหยอดเข้ากับถุงพวกนี้
อ๋อครับ ฟิวเจอร์บอร์ดอัด
จ้ะ นี่เขาจะเห็ด
ที่นี่มันเป็นน้ำเค็มเนาะมันก็เลยเป็นสนิมง่าย
นี่แหละผู้ไปหยอดไปถอนมา
อ๋อแถวบ้านผมก็จะ
บางอย่าง
นี่แหละ
เค็มๆหน่อยเป็นกร่อยๆหน่อย
ครับก็เลยต้องหาอะไรที่มันกันเค็มได้บ้าง
เพราะนั่นใส่ถุงที่มันก็
ครับ
เหล็กก็
โอ้มันแดง
กินได้อยู่แต่ก็ มันก็ถือว่าคุ้ม
นี่แหละฝากเขาซื้อมาให้ไปหยอดไปถอน
2 ปี 3ปีขึ้นก็ถือว่าคุ้มกับการลงทุน
อ๋อ
แสดงว่าเห็ดนี่มันบ่มักแสงไปตลอดบ่เห็ดของบอกไหมเห็ดขอนไหม
บ่อค่ะแสง
ขอเดินดูข้างๆหน่อยนะครับเดินดูโรงหน่อยนะครับ
เอาเท่าที่ลงที่พ่อเข้าไปดูผลผลิตก็ถือว่าได้
โอเคครับ
ได้โอเค
อ๋ออันนี้จะก่อพื้นผนัง
ตามที่ทำมาหลายๆอย่าง
จะเป็นผนังปูนก่อเป็นผนังปูน5บล็อก แล้วก็จะเป็น
ขา
แผ่นฝาแผ่นยิปซัมประมาณนี้ครับ
ไม่ ไม่ยิบซ้ำดิไม่ยิบซ้ำ
มันแผ่นฝ้าครับแผ่นฝ้าเอาแผ่นฝ้ามาตี
เออเป็นฝ้าเป็นฝ้า
ไป
เพื่อควบคุมอุณหภูมิเฉยๆนะครับไม่ได้ทำเป็นแบบ พอเดินรอบๆหน่อย
โอ้ระบบอีกแล้วโอ้โหทำอยู่ใช่ไหมเนี่ยเรา
อันนี้ อ๋อจะเป็นหน้าต่างเก่า อ๋อแต่มันเย็นนะครับห้องนี้จะเป็น พี่เขาว่าจะไว้เก็บเลี้ยงเห็ดเย็น เอยปลูกเห็ดเย็นพวกเห็ดนางฟ้า อ๋อตรงนี้ก็จะเย็นอยู่ โอ้โห อันนี้เป็น EVAP ก็คือจะมีเครื่องเป็นเครื่องพ่นหมอกเครื่องตัวนี้ โอเคครับเย็นครับห้องนี้เย็น
ถ้าทำก่อนแล้วอยากแนะนำให้ทำตรงนี้นะ มันได้ขายอยู่ทุกวัน ขายดี
อ๋อนี่ตัวนี้
ไม่
ข้างนอกจะเย็น ตัวนี้จะเป็นตัวแผ่นทำความเย็นแล้วก็พัดลมดูดเข้าไปอ๋อโอเค
มันไม่ราคาสูงสำคัญบ่นี่แพงกว่า
อันนี้แพงกว่า
อันนี้ส่ง60แต่มันจะออกไวกว่าขอน
อ๋อ
มันจะได้ผลผลิตไวกว่าขอนถ้าส่ง60 ขายปลีก80
อายุ อายุยาวกว่าสิ
อายุซ้ำกันค่ะ4 ถึง 6 เดือนแล้วแต่การทำแล้วแต่การดูแลแล้วแต่การเรียนรู้ของเขาแหละ แล้วแต่เทคนิคที่เราจะเอา
แต่ว่าดี
แต่ถ้า
ดี
เย็นดี
เป็นโรงเรือนธรรมดาก็บ่อยากแนะนำเพราะว่าเดี๋ยวนี้อากาศบ้านเรามันเฮ็ดยากอย่างแม่เขาทำเขาก็ทำแบบเสริมรายได้เสริมไป
อืม
เนี่ยแบบโรงเรือนธรรมดาแต่ถ้าจะทำแล้วทำโรงแบบอย่างเงี้ย
แค่รดน้ำ3 รอบเลยผมรดวันเว้นวันก็ได้
ทำอย่างเงี้ยมันสบายแล้วมันก็
อ๋อ
นั่นด้วย เมื่อก่อนเขาเฮ็ดมาเป็นแบบ20-30โรงนะแต่ผลผลิตไม่เท่ากับโรงเดียวเลย จริงๆใช่
เป็นนางฟ้าไม่สู้ เห็นอย่างอื่นไม่สู้เห็นนางฟ้า ที่อยู่ในโรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ มัน
เครื่องชุดนี้นี่คือถ้าลงทุนใหม่เนี่ยครับห้องขนาดเนี้ยลงทุนเท่าไหร่ครับ
แสนต้นๆค่ะ
แสนต้น
แสนแสนสองไม่เกิน
นี่ ต้นต้นนี่
ๆครับ
นี่แหละแต่ต้นต้น
เครื่องตัวนี้เราซื้อไปตั้งเลยเราไม่ได้ทำอะไรเขาติดตั้งให้หมดทุกอย่าง30,000 กว่าบาท
30,000 กว่าบาท
ใช่
เป็นตู้ทำความเย็นชุดนี้นะครับต่อไฟทุกอย่างเขาต่อให้หมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่มี
แล้วก็ทำห้องทำ
แล้วก็เราก็เปิดปิดในโทรศัพท์มี
แต่ปิดในโทรศัพท์
อ๋อ
แอปไปไหนเราก็จะรู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่เปิดปิดแล้วแต่เราสมมุติว่าฝนฟ้าตกหนาร้อน
วันนี้หมดแสนกว่าบาทตัวเนี้ย
เอ้ยหน้าหนาวเราก็ไม่ต้องเปิดเลย
ครับแต่ไม่ถึงผมมีโครงลงอยู่
ครับครับ
ค่ะ
แล้ว
แล้วก็ดีตรงหน้าหนาวถ้าเกิดว่าหน้าหนาว
ผมแค่ทำเองเอาแต่ตู้อย่างเดียว
ถ้าเป็นโรงแบบ
กับแผงนี่ผมก็ทำหมดเอาตรงนี้
สมัยเก่าเขาอะไหนจะลม ไหนจะอีหยังหนาวหลายมันก็บ่ออก
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในนี้เขาก็คือได้ตลอด
อ๋อโอเค
เช้าเย็นก็ได้เก็บเช้าแลงเช้าแลง
ก่อนเท่ากันบอกกันไปได้ขายก่อนราคาเท่ากัน
อีแบบ
ครับเท่ากัน
อืม
ว่า
เท่ากัน120,000นี่คือรวมเครื่องรวมโรงเรือนใช่ไหมครับแล้วก็รวมเห็ด120,000ต่อหนึ่งลงหนึ่งครั้ง
เห็ดไม่รวม
เห็ดไม่ได้รวม <laughs> เพราะว่าถ้ามีโรงเรือนอยู่แล้วอ่ะมันจะทุนครับ
เห็ดไม่รวมใช่ไหมครับ อ๋อ
เพราะตัวเครื่องก็30,000 35,000
ครับ
พวกนี้มันก็แล้วแต่ช่าง
อ๋อพวกอ๋อบุกชั้นวางชั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ฉันวางทำเหล็กเล็กกว่านี้ก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้ครับเพราะว่ามี ฟาร์มใกล้ๆกันเขาเอาค้อนจากผมไปแล้วเขาไม่ไปเอาตู้ให้ด้วยแล้วเขาจ้างช่างทำโรงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แกก็ตีทุนคืนอยู่เนี่ยครับ
น่าจะแป๊บเดียวนะผมว่า
2-3 เดือน ครับ
น่าจะได้ทุนคืน
ขายเองด้วยขายตลาดนัดเองขายอะไรเองเขาก็ตีคืนแป๊บเดียว
อ๋อครับ
เห็ดดีแล้วเอาอย่างนี่ทีไร
<laughs> ดูศึกษาก่อนครับศึกษาก่อน
เพราะว่า ครับ
<laughs>
ตอนลุงอะไรโรคแบบนี้มันทนดีเทพื้น
ถ้าเป็นขอนผมแนะนำนู่นแหละ
เนาะ
อ๋อ
ใช่ ขอน
อันนี้ต้นทุนไอ้ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนค่าไฟยังไง
ไม่แพงครับ ผมจ่ายตอนนี้อยู่ที่ 1,500ถึง2,000แต่ว่าผมมีตู้แช่ดิ
อ๋อคือ 1,500ถึง 2,000นี่คือ
ตู้แช่ ใหญ่ รวมทั้งบ้านแล้ว
รวมทั้งบ้าน
ทั้งปั่นขี้เลื่อยด้วยทั้งผมใช้หลายตัว
อ๋อมันก็ไม่ได้กินไฟนี่ครับ
ครับ
ไม่ได้กินไฟ
อันนี้เปิดผมเปิดแค่ตั้งแต่เช้ายันประมาณ4-5 ทุ่มผมก็ปิดทั้งคืน ปิดผมก็เปิดประตูเปิดหน้าต่าง
อ๋ออากาศก็จะเข้า
ให้มันได้อากาศธรรมชาติบ้าง
อ๋อเราไม่ได้เปิดตลอด
ครับใช่ แต่บางที่เขาก็เปิดกันตลอดผมก็ สงสารพัดลม
<laughs> ครับ
เอาไอ้น้องไอ้นั่นเขาใช้สังสีเลย
โอเค
ตอนนี้เราที่ต่อ
อันนี้คือเห็ดโรงเห็ดนางฟ้า EVAP
ตรงไหนขอน
ลงขอนดำพี่ไม่สนใจเลยพี่ชอบขอนดำพี่ไม่ชอบอย่างอื่น
ขอนผมก็ใช้ สี อะไรอ่ะ
ว้าว
ที่เป็นมันอ่ะ
สีมีตำหนิไม่ใช่มือสอง
มันมีตำหนิถูก
สีดีๆนี่แหละ อยู่แถวบ้านไผ่
โอเคเลย
เหล็กก็ใช้บางหน่อย ประหยัด ตัวเสาก็ซื้อเสาละ100 กว่าบาทนี่110 120 บาทไม่เกิน150
ใช่ค่ะ มันอยู่ได้นานกว่าไม้
เสารั้วแต่ว่าเน้นสูงมาหน่อยนึง พ่อก็สั่งทำโรงมีหนูด้วยนะ มีหนูนาพ่อทำฟาร์มหนู
อ๋อ
<laughs> สนใจ
<laughs>
<laughs> ก็พอ
ฟาร์มเห็ดดวงจันทร์
อยู่พอกินพอใช้ครับไม่ได้
ครับ
อันนี้
ก็คือเราก็
อาชีพ
กินทำกินในบ้านเราเหลือก็ขายเป็น
เกษตรกร ใช่ครับ
มันก็เป็นรายได้หลัก
รายได้
ครับครับ
เนี่ย
อ๋อโอเค สุดยอดเลยครับผม
อยู่บ้านได้
อันนี้ก็คือเป็นทำ มีทั้งปลูกเองแล้วก็ทำเชื้อเห็ด
ใช่ครับทำเชื้อ
ขายส่งเชื้อเห็ดด้วย
ก็เริ่มตั้งแต่ทำเชื้อทำก้อนส่งก้อนส่งเชื้อ
ครับแล้วมีอะไรบ้างนะครับที่นี่มี
ส่งดอก มีตั้งแต่ทำก้อนไอ้ ก้อนขี้เลื่อยแล้วก็ตั้งแต่ทำเมล็ดข้าวฟ่างเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ
ครับ อ๋อ ขั้นตอนแรกเลยใช่ไหมครับ
จนจบเลย
มีเห็ดอะไรบ้างครับที่เราทำตอนนี้
มีนางฟ้านางรมเห็ดขอนเห็ดกระด้างเห็ดหลินจื แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมา
อ๋อสั่งได้หมดเลยเราหาให้ได้
สั่งได้หมดเลยใช่ใช่
โอเคครับผม
เพราะว่าก้อนเราผลิตเป็น
ครับ
แล้วแล้วก็เชื้อเราก็มีอยู่แล้วแล้วแต่ลูกค้าจะให้เราหยอดตัวไหนเราก็ทำให้ได้
อ๋อโอเคครับผมครับเผื่อ สนใจยังไงเดี๋ยวติดต่ออีกทีหนึ่ง
จ้า
<laughs> ครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็นตู้แช่เห็ดนี่เนาะครับ
อืม
ค่ะแช่ไว้ที่มันอยู่ได้โดนนะคะอันนี้เป็นนางฟ้านางรม
อืม
อ๋อนางฟ้านางรม
นี่เราลุกไปสิได้จักช่องทำนี่เหรอว่าเราว่าได้
อ่า
ได้
<laughs>
ได้ช่องเดียวเนี่ย
นี่อันนี้เห็ดขอนเห็ดกระด้างส่งไปแล้วล่ะค่ะอันนี้ เห็ด
โอ
เนี่ยยุ่งแค่ช่องเดียวเนี่ยเมื่อไรไงวันนี้
เค ครับ
แล้วเห็ดขอนถ้ามีตู้แต่มันไม่ต้องคิดยากเลยจ้ะอยู่ได้นานหลายวันมันก็ยังสวยไม่ต้องไปอาบน้ำแข็ง
อืม อืม อืม
เอาแค่ช่องเดียว
อืมช่องเดียวประมาณเท่าไหร่นะ
ตู้ ตู้เปิดเป๊ปซี่เฮามันจะมีตู้หนึ่งที่เขาขายเป็นตู้หนึ่ง
เออ
ใช่ใช่
ครับ
ก็ต้องไปได้แบบนี้ มันยังใส่ได้หลายนะ
ครับแม่นๆๆ
เออสองอันใส่ได้แค่สี่อันหนึ่งไง ได้ประมาณ
อ๋อ
10 กว่าโลนึง
โอเค
ตอนนี้เขาก็ไม่ได้คิดยากเรื่องขายมันอยู่ได้นาน
แม่น
ครับอ๋อนี่เป็นชุดอัด
นี่อันนี้แนวผสม
ใช่ที่จะผสมแล้วก็เครื่องอัด
เล็กลูกที่เครื่องอัด
อ๋ออันนี้เป็นตัวผสม
เจ๊ แม่นอันนี้เจ้าหัวครับเนี่ย
สี่หัวค่ะ
อ๋ออันที่ละสี่หัว มันสิก้อนก้อนเห็นไหม
สี่ สี่หัวนี่มื้อหนึ่งนี่ได้จักก้อนครับ
ชั่วโมงละ600ก็
โอ้ชั่วโมงละ 600 ก้อน
ถ้านั่งจริงๆนะถ้าบลุกหนาบ
ครับครับครับ
ยังจ้ะ ตามสเต็ป
ชั่วโมงละ600ก้อน อุ๊ยโทษครับ อ๋อนี่ก็เป็นเครื่องผสม อันนี้เราเห็ดเราขายเป็น ก้อนเท่าใดครับจั่งใดเนี่ยครับ
ถ้าพันก้อนกับ8 บาทค่ะ
พันก้อนก้อนละ8บาท
อะไรก็นี่ถือก็นี่สิ
ก็ 8 บาทเนี่ยถ้าซื้อปีกก็10
<chuckles>
บาท
อ๋อ
ถ้าบ่ถึงพันก็ 10 บาท
ก็ว่าขายแค่ 7 บาท
ครับ ส่งการส่งก็คือ
ก็ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรี
ใช่
อ๋อครับ
ถ้าบ่ไกลมากแจ้งนาเชือกแจ้งหยังไปบอก
อ๋อ ก็คือแถวๆบ้านเราแถวๆนาเชือกแถวๆอำเภอเมืองพลขอนแก่นนี่ก็ส่งฟรี
จ้า ส่งฟรีจ้ะ
ครับผม
มันเป็นเรื่องคือ
เวลาเห็ดหลินจือเราขายไหนครับหมายถึงว่าขายดอกมันนี่ไหมครับ
ว่าลงถึงว่า
ขายเป็นโลละเท่าใดครับ
ขายค่าดอกสดกิโลละ800จ้ะถ้าดอกสดนะดึงมาขายเลยแต่ถ้าอบแห้งให้โลละ2,000
ครับ อ๋อ
ถ้าเห็ดเขาก็เห็ด ขีดละ200ถุงละ200
ถุงละ200
แต่ถ้าเป็นโลก็โลละ2,000จ้ะ
หลินจือ
บางคนเขาก็ซื้อสดไปแล้วเขาก็ไปหั่นหั่นหั่นไปอบแห้งของเขาเองเราก็ขายโลละ ดอก
อ๋อ ก้อนที่เป็นเชื้อของเห็ดหลินจือนี่เราก็เฮ็ดแม่นบ่
ก้อนเชื้อก้อนละ10 บาทค่ะ
ก้อนละ10 บาท
จะก่อนที่ไหนโล
โล
อืม
หลายก้อนอยู่นะ
อืม
ขีดนึงก็ประมาณถ้าอบแห้งจริงๆอ่ะก็จะ7-8 ดอก
อืม มันออกดอกเดียวเห็นบ่
ออกสองดอกค่ะสองรอบอาการรอบที่สามที่เห็นนั่นแหละค่ะน้อยๆแน่ๆแล้วแต่สิเก็บเอาแค่เก็บได้
สองดอก บ่ไม่ได้ว่าไว้มันออกทีละดอกติ
ออกทีละดอกค่ะ
อ๋อเออนี่เนี่ยมันมีคือขอแม่จังซี่ล่ะ
อ๋อ คือว่าก้อนหนึ่งได้แค่สองดอก
สองดอกเออ
ใช่
ลงทุน10 บาท
อืม
อ่า ถ้าอบแห้งก็จะประมาณ7-8 ดอกก็200ที่จังสัน
อ๋อเจ็ดแปด
ที่เราขาย
7 ถึง 8 ดอกได้200ถ้าอบแห้ง
ค่ะ
ครับผมนี่ก็คือเป็น ทั้งเบิดนะครับที่เราได้มาศึกษาดูงานนำดวงจันทร์ฟาร์มเห็ดเมืองพลนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจ พันธุ์เห็ดนะครับบ่ว่าสิเป็น เห็ดขอนขาวนะครับเห็ดนางฟ้านะครับเห็ดนางรมนะครับแล้วก็ เห็ดต่างๆนะครับที่พี่น้องสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามทางดวงจันทร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมก้อนละ8 บาทนะครับพวกเห็ดขอนนะครับเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าเห็ดกระด้างเนี่ยครับจะอยู่ประมาณก้อนละ8 บาทนะครับแล้วก็สิมีเห็ดหลินจือนะครับก้อนละ10 บาทนะครับ การขนส่งการจัดส่งนะครับก็ส่งฟรีนะครับในเขตใกล้เคียงนะครับก็ ถ้าพี่น้อง ทางใดสนใจก็ให้ลองโทรถามเบิ่งก่อนนะครับว่า8 บาทเนี่ยมีประกันจั่งใดนะครับมีขนส่งฟรีบ่นะครับก็ลองสอบถามเพิ่นได้ก่อนนะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับก็ตามนี้เลยนะครับหรือไผสะดวกที่สิ ติดต่อนะครับผ่านทางเพจ Facebook นะครับก็ตามข้างบนนี้ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับมื้อนี้นะครับก็ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับฝากพ่อพี่น้องนะครับกดติดตามนะครับกดไลก์กดแชร์นะครับให้กับช่องวิถีคนวิถีวัวนำนะครับผม คลิปหน้านะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปเบิ่งฟาร์มเห็ดฟาร์มใดนะครับหรือสิไปพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปเบิ่งงัวฟาร์มใดถ้าติดตามเบิ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ